แถวนั้นสิซื้อมาฝากแลงๆสิไปไหว้อันกับพ่ออยู่
สิออกไปอยู่ที่
บ่สิให้หมู่มารับ
ก็มาออกข้างหน้าได้ไหน
บ่
แล้วมาข้างหน้าไปนี่ได้
เดี๋ยวให้เขาเจ้ามารับ
พอรู้ดอกต้องหาว่าเขารถไปนั่นคนปั่นว่าเรามา
พวกสามล้อเด้เพิ่นมีรับจ้างอยู่แม่นบ่
คนปั่นมาทางนี้นะ
เอาครับพี่น้อง มาฮอดแล้วนะครับ หน้าศาลากลางจังหวัด นครพนมครับ นี่ มา โอ้เดี๋ยวนี้กินของฝากขอบคุณทีมงานขอบคุณครับ
มาได้ครับขอบคุณอะไรครับผม
ขอบคุณสำหรับบริการที่จอดรถนะครับ เอากันใช้ติดหนี้ไว้ลังหนึ่ง ป๊าดตั้งแล้วเวทีบัดนี้
ใจใส่ระบอ
ฮะ
ใส่มันจอดที่
บ่ นี่
แม่ต้นแม่
ต่อคันนี่
บอข้างถูก
บ่
ข้างหน้าถูกไหม
อ๋อ บ่
ข้างหน้าผมโฮมน้ำแล้วก็ออกกันอยู่นะ
เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งให้เรา
น้ำมึงเอานะมันมีช่องหนึ่งเห็นป่ะ
โฮมไม้ต่อกระบะ
นั่นละเสียบเข้าไปชวบเลย
จอดไส
รถ10 ล้อนะ
มีหม่องว่างบ่ สิไปพุ่นดอกมันจังโฮม
อุ้ยถ้าแม่นั่นคืนได้กันเจอแล้วรถมันก็มาเสียซื่อ
บ่กล้าขึ้นบ่ต้องอย่าบืนขึ้นแล้วมันแตกนะมันเลย
ติ โอ้หม่องนี้ ขึ้นบ่ได้ดอกครับนี่สเกิร์ต สเกิร์ตสเกิร์ต ถ้าเป็นกระบะขึ้นได้อยู่นี่ หาที่จอดรถ น่าจะบ่ได้ครับหม่อง บ่ได้ดอก ขึ้นบ่ได้ ติดเบิ่งแล้ว
นี่นา10 ล้อพี่ เนี่ยนา10 ล้อเนี่ย
เออ เดี๋ยวหาหม่องใหม่ก่อนว่าหม่องหันก็จอดโอเคแล้วล่ะ
ยังก็สิใหญ่บัดนี้
บ่เบิ่งซื่อๆอู้นี่หน้ารถไอ้เบียร์
เอ้ยก็ยังว่านา10 ล้อเอื้อนเขามาอยู่เนี่ย
ว่าวันนี้มันสิบ่ติดอันนี้เขาบ่ติดกระบะเขาบ่
บ่กระดาษเขาบ่ออก
10 ล้อของเฮาบ่นั่น
แม่น10 ล้อเฮา
เออมาพี่ล่ะซั่นใกล้ครัว จองไว้จองไว้เด้อกิ๊กเด้อ ถ่ายคลิปแล้วสิย้าย แม่นุ้ยสวัสดีครับ นอนบ่อีพ่อ
ก็นอนมาหันเจ็บ
บ่
เราตั้งเด็กหัวแล้ว
โอ้ เมื่อคืนก็พากันไปงานพ่อสวัสดีพ่อ เมื่อคืนไปศิลปินผู้ไทยครับพ่อใหญ่การเพื่อน
เลยเตลิดมา
ตะเลิดมาตัว เราส่วนมาก็เลยลางานต่อมาพี่เลยแหละ คนหลายๆอยู่ศิลปินผู้ไทยขึ้น โอ้ยย้ายรถมาพี่ดอก หกล้อพี่ ย้าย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  ย้ายด่วนย้ายด่วน ป๊าดเดินกว้างครับ ฮอดจอดถึงแล้ว นี่แฉะนิดหน่อยตัวนี้ ขึ้นจอเรียบร้อยครับ นี่ ลงตัวแล้วนะครับ มาฮอดจอดถึงแล้วครับ อันแรกนี่ครับเริ่มตั้งแต่2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ถึงตี 2มาให้กำลังใจกันนะครับ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงในงานไหลเรือไฟโลกครับ ที่จังหวัดนครพนมนะครับ ซึ่งเวทีแสดงเขาก็ตั้งอยู่ที่หน้าที่ศาลากลางจังหวัดนครพนมครับนี่ตั้งแล้วนะครับเวทีแสดงที่หน้าศาลากลางจังหวัดโอ้ยแดดแดดแดดครับ เอาอ๋อ ปรับแผนนะครับ ก็คือลงจอให้ครบ ยกใส่เครนยกจอขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว จังสิต่อฟอหน้าออกมาครับนี่ ปรับแผนแล้ว สะดวกในการรถเข้ายก อันนี้ก็ทีมงานลงเต้นหลังเวทีครับเนี่ยรถเครื่องเสียงก็ลงแล้วเฮ้ยแดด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 แห้งครับ เดี๋ยวแดดอ่อนจักหน่อยครับพอการเราสิไปริมโขงครับ ส่วนที่เอารถหยังไปเดี๋ยวน่าจะติดต่อรถ มารับหรือรถคันเพราะของเราคือสิออกไปบ่ได้ครับ ได้จอดแล้ว ได้ที่จอดรถแล้วนะครับ นะ ป๊าดบรรยากาศ ตลาดยาวเลยเด้อครับนี่ สถานที่ดี ชมฟรีครับ โอ้เหม็น
ว่าไง
โอ้เอาอีกนาทีนึงอัน ง่าย
นะ ยายไปใส่
เดี๋ยว ครบอีกนาทีครบ เนี่ย อยู่หน้ารถไอเบียร์
ใช่ไหม
หน้าไอเบียร์แล้วก็อยู่ข้างครัวเฮานะ
ได้ไหม
ได้เป็นร่มด้วย
ไป
เดินดูนะอีก
โอเค
30นาที30วิเอาพี่น้อง
โอ้ 30 นาที
โอ้บรรยากาศสนามดีแห้งครับเฮ็ดเป็นแบบ มีตลาดนัด ล้อมรอบ
คืนนี้เราสนุกถ่ายนะครับ
บรรยากาศนะครับ แต่ตอนนี้มันแดดมากๆเดี๋ยวสิพาพี่น้องบ่ายอ่อนๆแดดอ่อนๆสิไปรอโขงแต่ไปสิบ่ได้รถออกไปนะครับ
เน้นรถออกไม่ได้
ว่า จะมีคนมารับหรือเราอาจจะนั่งแบบชิวๆนั่งสามล้อไป ล่องบรรยากาศมันมีสามล้อโบราณ
ใช่ไหมเออ
แล้วก็ได้ชวนไอเบียร์
ใช่ใช่ใช่
กับบาดไปน้ำจะข้าวไปไหว้
ใช่ใช่ใช่
ปู่พญานาค
สัตนาคา
แล้วก็เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง
โอเค
เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้นี่เจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ